พร้อมแล้วก็ยืนให้สบายๆนะยืนสบายๆแล้วก็ปรับร่างกายหายใจเข้าลึกๆนะ เพื่อเพิ่มกำลังในการที่จะขับเคลื่อนอัตภาพของร่างกายของเราเป็นไปได้แล้วก็ในใจเราก็อธิษฐานจิตนะทำจิตให้มีกำลังใจให้มี ความวิริยะมีความแกล้วกล้ามีฉันทะโดยเฉพาะตัวฉันทะทำให้เกิดกำลังฉันทะพอใจสมัครใจยินดีกำลังใจมันก็ไป โดยวิริยะ ก็จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเราก็ตั้งจิตไว้เบื้องหน้าก็เรียกว่า ตั้งจิตไว้ดีอัตตสมาปณิธิตั้งจิตตั้งใจเอาไว้ให้ดีๆ แล้วก็สังเกตไปที่เท้าทั้งสองข้างนะรับรู้รู้สึกในอาการของเท้าความรู้สึกที่เท้า เทน้ำหนักไปทางซ้ายนะดูกายเคลื่อนรับรู้ด้วยสติด้วยสัมปชัญญะ อย่างดีแบบโยนิโส เทน้ำหนักไปทางขวาดูกายเคลื่อนรับรู้รู้สึกในการที่เคลื่อนไปเคลื่อนไป เทน้ำหนักไปทางซ้ายดูกายเคลื่อนให้สติรับรู้อยู่รู้สึกรู้เท่าทันอยู่ว่าเคลื่อนไปเคลื่อนไป สังเกตเท้าข้างขวานะที่ฝ่าเท้าสัมผัสอยู่กับพื้นใส่ใจดีๆแล้วก็เทน้ำหนักไปทางขวาดูความรู้สึกที่ฝ่าเท้าที่จะเกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นอยู่รู้สึกอยู่ความหนักความตึงความหนักความตึงความไม่สบายแล้วก็ดูให้เห็นรายละเอียดในความเป็นไป สังเกตเท้าข้างซ้ายซึ่งเขาตรงข้ามกันเลยนะมีความเบาๆหย่อนๆ สบายๆแต่เราไม่รู้ว่าสบายอย่างไรก็ดูเท้าข้างขวาซึ่งเขาไม่สบายจะเห็นตรงข้ามกันเท้าข้างซ้ายที่สบายใส่ใจดีๆแล้วก็เทน้ำหนักไปทางซ้ายดูความรู้สึกที่ฝ่าเท้า ความสบายเมื่อกี้ก็เริ่มถูกไล่ไปขับไปด้วยความหนักความตึงความไม่สบายไปทดแทน สังเกตเท้าข้างขวาดีๆให้เห็นความเบาสบายให้ได้ ใส่ใจดีๆแล้วก็เทน้ำหนักไปทางขวาดูกายเคลื่อนเท้าหนักเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักความหนักความตึงก็เกิดขึ้นเรื่อยๆ เท่าที่ตัวยังเคลื่อนอยู่น้ำหนักก็เกิดขึ้นเรื่อยๆอยู่สังเกตเท้าข้างซ้ายตรงข้าม เขาเบา คือน้ำหนักมันน้อยกว่าเท้าข้างขวาเขาสบาย กว่าเท้าข้างขวาสังเกตดีๆแล้วก็เทน้ำหนักไปทางซ้ายดู ตัวเคลื่อนเท้าหนักเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักสังเกตดีๆรับรู้รู้สึกอย่างดีอย่างพิถีพิถันนะสังเกตเท้าข้างขวาตรงข้ามซึ่งเขาเริ่มเบาพร้อมจะก้าวนะเราจะก้าวด้วยเท้าที่เบา ไร้น้ำหนักหนักน้อยสบายอยู่ใส่ใจดีๆแล้วก้าวไปข้างหน้าสั้นๆวางข้างๆเรายังไม่ลงน้ำหนักก็พักดูเท้าดูเบาดูสบายให้ได้สติสัมปชัญญะ ชัดเจนแล้วก็ค่อยเคลื่อนไป แล้วก็สติสัมปชัญญะก็โยนิโสดูกายที่เคลื่อนไปเลื่อนไประหว่างที่เท้าตัวเคลื่อนไปเท้าข้างหน้าก็มีให้เราโยนิโสดู ในเท้าก็มีความรู้สึกทับลงไปมีหนักมีตึงตัวก็ยังเคลื่อนไปเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักแล้วก็ เอาระดมสติสัมปชัญญะรวมพลรวมกำลังสำรวจสังเกตความเป็นไปให้ได้สติสัมปชัญญะให้ รู้ให้เข้าใจให้เห็นเป็นไปแล้วก็เท้าข้างหลังตรงข้ามแล้วก็ไปโยนิโสดูอาการที่วางอยู่ โยนิโสดูความเบาๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นความรู้สึกสบายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นพร้อมจะก้าวใส่ใจดีๆแล้วเราก็ก้าวสบายๆเห็นเท้าก้าวไปเราก็รับรู้รู้สึกให้ใจ คือสติสัมปชัญญะ กำกับรับรู้รู้ไปในการที่ก้าวไปวางไปแล้วก็ใส่ใจสังเกตนะ มีหน้าที่ฝึกให้สติ สังเกตตามอยู่กับปัจจุบันที่กำลังเป็นไป กำลังเคลื่อนอยู่ก็อยู่กับการเคลื่อนนั้นในการเคลื่อนมีเหตุมีปัจจัยมีอะไรเกี่ยวเนื่องกันแล้วก็เก็บรายละเอียดนะเช็คดูประเมินผลดูวิมังสาใคร่ครวญ ตรวจสอบดู โดยโยนิโสนะคอยรับรู้คอยสังเกตความเป็นไป จะก้าวแต่ละครั้ง จะก้าวแล้วก็โยนิโสดู โยนิโสโดยสติโดยสัมปชัญญะนะว่าเราจะใส่ใจให้เห็นอาการให้เห็นความรู้สึกเนื่องด้วยอาการนั้นความรู้สึกอะไรบ้างที่มีอยู่ความรู้สึกเบาๆชัดเจนไหมต่อความเบาความสบายมีไหมความชัดเจนต่อความสบาย หรือไปดูความหย่อนความอ่อนความเย็นอะไรต่างๆถ้าเรา ไปรู้สึก อย่างไรแล้วก็ให้รู้ว่ามันมีอันนั้นเพียงแค่รู้พอรู้แล้วก็ไปดูอื่นมันมีอะไร เหตุปัจจัยทำให้เป็นอย่างนั้นให้มีรู้สึกอย่างนั้น แล้วก็ใส่ใจดีๆนะคอยรับรู้คอยสังเกตไป ปรับการก้าวให้สบายเคลื่อนให้สบาย ส่วนมือส่วนแขนอะไรต่างๆแล้วก็ปรับนะยังต้องปรับยังต้องผ่อนคลาย จะได้ ไม่ลำบากในส่วนของอัตภาพของร่างกายที่กำลังขับเคลื่อนไป ในการก้าวการเคลื่อน เราใส่ใจอยู่เป็นประจำเพื่อฝึกสติสัมปชัญญะเราให้คล่องแคล่วคล่องแคล่วว่องไวชำนาญนะชำนาญการ เมื่อชำนาญก็ทำได้ง่ายได้คล่องได้สะดวก ทำเป็นโดย อัตโนมัติเพิ่มขึ้นในปลายทางนะ เราฝึกแล้วทำให้คล่องก่อนเพราะว่าคุณสมบัติของสติสัมปชัญญะก็ต้องให้มีก่อนนะก่อนจะทำจะพูดจะคิด เมื่อทำไปอยู่ขณะทำอยู่ก็มีสติสัมปชัญญะกำกับไปขณะที่พูดทำคิดอะไรต่างๆพูดทำคิดเสร็จแล้วก็มีสติสัมปชัญญะ เก็บงานอีกทีหนึ่ง แล้วก็ทำให้รู้ทั่ว พร้อมทั้งหมดนะก่อน ขณะแล้วก็สุดแล้วก็รู้ทั้งต้นทางปลายทางกลางทางแล้วก็รอบรู้หมดจะทำให้รู้สึกตัวทั่วพร้อม ทุกความเป็นไป แล้วก็สังเกตนะสังเกตให้สติสัมปชัญญะคล่องแคล่วชำนาญ ในกรรมฐานในอารมณ์หลักนะอารมณ์หลักอารมณ์จรแทรกๆมาในความรู้สึก ความรู้สึกเป็นอารมณ์จรบางทีก็แป๊บมา แต่อารมณ์จรที่เป็นความรู้สึกนึกคิดก็จรมาเหมือนกันนะความรู้สึกทางจิตสภาพจิต สภาพจิตที่มัน ฝ่ายบวกฝ่าย ดีๆฝ่ายที่ชวนให้ พอใจ แล้วฝ่ายตรงข้ามมันไม่ค่อยจะดี ความรู้สึก ฝ่ายอกุศลก็ต่างก็เป็นสิ่งที่จรมาทำให้เราชอบไม่ชอบเนี่ยที่ว่าอภิชฌาโทมนัสนะ จะทำให้เราไปเห็นความรู้สึกอย่างนั้น เช่นว่าเราก้าวสบายอาจจะทำให้เราชอบไปได้หรือเวลาเราก้าวแล้วสะดุดหรือว่าเคลื่อนแล้วมันสะดุดเราอาจจะขัดใจไม่ชอบใจนิดๆก็ได้ ถ้าเราไปเห็นว่ามันขัดใจนิดๆขณะที่มันสะดุดมันไม่สบายไม่ถูก อัธยาศัยเนี่ยก็ทำให้เราไปเห็นมีความรู้สึกไม่ชอบอยู่ลึกๆอยู่ เดี๋ยวเราชอบกำลังได้ว่าก้าวสบายเคลื่อนสบายก็เพลินชอบไป แล้วก็ไปเห็นว่าจิตของเราไปชอบในความสบายความคล่องนั้น ในความชอบไม่ชอบก็เป็น สิ่งที่จรมาเป็นอารมณ์จร เป็นหมวดธรรมนะเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายคือความชอบใจไม่ชอบใจความเป็นบวกเป็นลบเป็นปรุงแต่งทุกชนิดนะ ถ้าไม่ปรุงแต่งก็เพียงแค่รู้ใส่ใจอาการของเท้าก็รู้แค่อาการใส่ใจความเบาก็รู้แค่ความเบา ใส่ใจความรู้สึกสบายก็แค่ความรู้สึกสบายไม่มีชอบไม่ชอบ เพียงแค่ได้ใส่ใจได้สังเกต ตามหน้าที่ของสติสัมปชัญญะ เพียงแค่ไประลึกรู้ในอารมณ์ ที่เป็นเป้าหมายเป็น อารมณ์ของมันแล้วก็ แต่ถ้าเราสติ ไม่คล่องไม่แคล่วชำนาญก็จะปรุงแต่งให้เป็นชอบไม่ชอบ ชอบไม่ชอบมาเกิดมีของเราด้วยก่อน มีความเป็นตัวเป็นเราก่อนเราชอบเราไม่ชอบบางทีชอบก่อนแล้วก็เราไปชอบทีหลัง บางทีผู้กระทำเกิดหลังการกระทำการกระทำเกิดก่อนเช่นว่าก้าวสบาย สบายเป็นการกระทำเป็น ตัวการเป็นตัว กระทำแล้วก็เราไปยึดมั่นว่าสบายนั้นเป็นของเราเราเป็นผู้สบายก้าวสบายเคลื่อนสบาย นั่นบางทีก็ มันเกิดขึ้นมาแต่ถ้าสติไวคล่องแคล่ว มันก็จะปล่อยเข้ามาเนี่ยเพียงแค่รู้เพียงแค่รับรู้เพียงแค่รู้เท่าทัน ในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่ถ้าเราไม่ คล่องแคล่วว่องไวก็ไม่เป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็เป็นขา ก้าวแต่ถ้าเราสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีแค่อาการก้าวมีแต่การก้าวไม่มีขาก้าว แต่ถ้าเราไม่ละเอียดเราไม่ว่องไวก็ ขาก้าวแล้วยังไม่พอยังเป็นขาของเราอีกมันก็ยึดอีก แต่ถ้าเพียงใส่ใจเฉยๆก้าวก็สักว่าก้าวไม่ใช่ขาก้าวไม่ใช่ขาเราก้าว เพียงแต่อาการก้าว สบายเหมือนกันเพียงแต่ความรู้สึกสบายไม่ใช่เราสบาย ถ้าเราคล่องมันจะปล่อยนะมันเพียงเพราะมันไม่เสียเวลาที่จะไปปรุงแต่งมันก็ไปรู้รายละเอียดอย่างอื่นที่เกี่ยวเนื่องกัน เราก็สังเกตให้ดีแต่ละก้าวแต่ละเคลื่อนนะ เบื้องต้นก็สังเกตเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักให้มันชัดเจนก่อนพอชัดเจนแล้วก็สังเกตเท้าข้างหลังเวลาเคลื่อน ไปแล้วก็ดูกายเคลื่อนในระหว่างที่เคลื่อนก็ไปดูเท้าข้างหลังให้เห็นอาการที่ขยับที่ไหวที่ เคลื่อนไปแล้วก็ความรู้สึกหย่อนหย่อนเพิ่มขึ้น ความเบาๆเพิ่มขึ้นความสบายเพิ่มขึ้นใน ความรู้สึกของเท้าข้างหลังก็ใส่ใจ ให้เห็น ความเป็นไปนะ ให้คล่องแคล่ว คล่องแคล่วทั้งเท้าหน้าเท้าหลังต่อไปแล้วก็เวลาเคลื่อนไปคราวหนึ่งเห็นทั้งข้างหน้าข้างหลัง ไอ้ไหนชัดเจนที่สุดมันก็ไปดูนั้นมันก็ไปพร้อมๆกัน จิตมันไปเท้าหน้าก็รู้สึกถึงอาการความรู้สึกของเท้าหน้าไปข้างหลังก็เห็นอาการและความรู้สึกของเท้าข้างหลัง ก็จะเห็นได้ของมันเอง มันเคยได้สังเกตเท้าข้างหน้ามันก็ชินไปข้างหน้าไปเพิ่มความชินในสังเกตเท้าข้างหลังมันก็ไปข้างหลังมันก็ไปข้างหน้าข้างหลังเห็นพร้อมๆกันก็ มันไล่ๆกันก็เห็นทั้งสองฝ่ายทั้งสองข้างแล้วก็สังเกตเอานะ ให้สติคล่องแคล่วเมื่อสติคล่องแคล่วเห็นอาการเห็นอารมณ์หลักอารมณ์จรมันก็มามันก็เห็นด้วย แล้วก็สังเกตนะสติคล่องแคล่วก็จะเห็นหลายๆอย่างนะ อารมณ์จรมาแล้วก็รู้สึก โดยเฉพาะความคิดมันก็มี เรื่อยๆ คิดสั้นคิดยาว การมองความคิดอาจารย์มนพเคยบอกไว้เวลามันคิดแล้วก็มองให้เห็นว่าเราได้มองความคิดนั้น มองตัวคิดนะไม่ใช่มองเรื่อง มองเรื่องมันไม่จบมองเรื่องเรื่องก็ให้มีเราปรุงต่อ แต่ มองให้เห็นว่ามีตัวมองมีสติสัมปชัญญะเป็นผู้มองตัวโยนิโสเป็นผู้มองมองจนเห็นว่าเรามองเก้ออยู่ฝ่ายเดียวนะ มองจน ไม่มีสิ่งให้มอง เมื่อสิ่ง ที่มองคือสติสัมปชัญญะเป็นผู้มอง สติมันเกิดที่จิตมันก็ทำหน้าจิตมีหน้าที่มองมันก็จิตมันก็ไม่ได้ทำหน้าที่คิดมันก็ทิ้งความคิดไปเพราะมันมาทำหน้าที่การมอง นั้นมองให้ดีๆก็มองอย่าง ให้เห็นว่าเราได้มอง 100% ล้านเปอร์เซ็นต์สิ่งที่มองสิ่งที่คิดมันก็ไม่คิดเพราะมัน มาทำหน้าที่มองซะแล้ว การมองความคิดคือมองให้เห็นว่าเราได้มองแค่นั้น เห็นว่าเรามองก็มีแต่เรามองมีแต่สติสัมปชัญญะเป็นผู้มองเก้ออยู่ฝ่ายเดียว แต่ถ้าเราไม่มองให้เต็มร้อยเต็มล้านอ่ะมันก็แบ่งครึ่งไปคิดอีกมันก็เห็นทั้งคิด ด้วย แต่ถ้ามองถูกก็เห็นแต่ว่าเรามองเก้ออยู่ฝ่ายเดียว พอคิดเราก็มองซ้ำอ่ะ มองเห็นว่าเรามองความคิด ซ้ำเมื่อกี้เป็น ปัจจุบันสันตติที่มันผ่านไปเมื่อกี้เรามองให้เห็นว่าเราได้มอง เห็นว่าเราได้มองเก้อมองหาความคิดเมื่อกี้ มองเห็นให้เห็นแค่เรามองอย่างเดียวพอแล้ว เมื่อเรามองเก้ออยู่ฝ่ายเดียวไม่เห็นสิ่งที่มองมันก็เราก็กลับมาสังเกตสภาวธรรม ปัจจุบันอารมณ์หลักของเราต่อ ให้สติคล่องแคล่วอีกฝึกไว้ฝึกไว้ ผลมาเราก็มองอีก แล้วจิตมันชอบแล้วก็มองดู มองให้เห็นว่าเรามองความชอบนั้นเมื่อกี้ หรือความไม่ชอบเรามองซ้ำมองให้เห็นว่าเราได้มองหาความ ไม่ชอบเมื่อสักครู่หนึ่งนี้ มองหาอดีต ปัจจุบันสันตติที่มันไม่เมื่อกี้ผ่านไป ให้เห็นว่าเราได้มอง 100% เห็นแต่เรามองเก้ออยู่ฝ่ายเดียว เมื่อเรามอง อยู่ที่ถนนรถวิ่งมาแล้วก็มอง รถมันไปแล้วก็ยังมอง อยู่ฝ่ายเดียวรถมันไปที่ไหนแล้วก็เรามองความคิดมองสภาพจิตที่มันเกิดขึ้นเมื่อสักครู่หนึ่งก็มองอย่างนี้มองเห็นว่าเราได้มอง พอมันไปไปแล้วมันมาปั๊บมันก็ไปแล้ว ความรู้สึกทางจิตมันมาไวไปไวเราก็มองแค่ เงาเงามันมองเห็นว่าเราได้มองเก้ออยู่ฝ่ายเดียวก็จบแล้วก็ทำหน้าที่หลักของเราก็ ทำหน้าที่หลักใส่ใจอารมณ์หลักของเราต่อ ก็ใส่ใจสังเกตนะแต่ละก้าวแต่ละเคลื่อนให้รู้เท่าทัน ความรู้สึกเนื่องโดยก้าวโดยเคลื่อนนั้นก็มากมาย มันก็ใกล้ๆอารมณ์จรหรือเป็นอารมณ์จรให้เราไปสังเกตให้เราระลึกรู้คล่องแคล่วชำนาญ จะได้รู้ทันสภาพความรู้สึก ลึกๆเป็นสภาพที่มันจรมา แต่ว่าหลักๆก็คือสิ่งที่ทำให้เราชอบใจหลงยึดติดหลงชอบหลง หมกมุ่นหลง ยึดติดกับมันในความชอบนะ แล้วก็สิ่งที่ไม่ชอบก็ทำให้เรา รู้เท่าทันเมื่อรู้เท่าทันมันก็ไม่ทำให้เราเกิดยินดีร้ายต่อ เพื่อถอนอภิชฌาและโทมนัสความยินดียินร้ายความ ชอบใจความขัดใจนะ เราจะไปรู้เท่าทัน เพราะใน ชีวิตความรู้สึกของเรามันมีอะไรมาแทรกอย่างนี้ตลอดเวลาความชอบไม่ชอบ มันตัดสินไปเลยว่าชอบไม่ชอบ ชอบในสิ่งที่มันมีเหตุปัจจัยให้รู้สึกฝ่ายดีฝ่ายบวก ก็ทำให้ถ้าเราไม่รู้เท่าทัน ก็ทำให้เราไป ยึดติดยึดติดเราก็เป็นทุกข์ยึดติดว่าอยากจะได้อย่างโน้นอย่างนี้ต้องเสียเวลาต้องแสวงหา ไอ้สิ่งที่ไม่ดีเหมือนกัน สภาพที่ไม่ค่อยจะดีฝ่ายลบ ก็ทำให้เราขัดใจทำให้เรา ใจมัน เป็นทุกข์ไปด้วย แล้วก็สังเกตนะสติคล่องแคล่วว่องไวก็จะ ไปทันความรู้สึกต่างๆสามารถระงับเหตุการณ์ได้ ยุติ จบ ไม่มีอะไรให้เป็น เยื่อใยกัน ใส่ใจมันแป๊บมามันก็รู้พอรู้แล้วก็ใส่ใจอารมณ์หลักอีก กับหมดไป แล้วก็สังเกตไปนะแต่ละก้าวแต่ละเคลื่อนใส่ใจให้ดีๆนะ อาการ ก่อนก้าวขณะก้าวก้าวเสร็จนะก็เป็นอารมณ์หลักให้เราสังเกต เมื่ออารมณ์หลักสังเกตอารมณ์ หลักเนื่องๆกันหรือจรมาก็ความรู้สึกหย่อนรู้สึกอ่อนรู้สึกเบารู้สึก หนักรู้สึกตึงรู้สึกเย็นนั่นเนี่ยแล้วก็สังเกตดู เมื่อเราได้สังเกตสติสัมปชัญญะเกิดขึ้นนะกิเลสก็ไม่เกิดขึ้นอยู่แล้ว แต่กิเลสมันแทรกมาโดยความรู้สึกต่างๆแล้วก็รู้เท่าทันพอรู้เท่าทันก็จบนะ สิ่งที่มาแทรกมาให้เราเห็นให้เราประจักษ์นะ เป็นเหมือนสิ่งร้ายๆสิ่งร้ายๆจะหายไปด้วย เอาสิ่งที่ดีๆตัวมองเกิดขึ้นตัวมองตัวสติสัมปชัญญะไปรู้เท่าทันปั๊บมันก็ไอ้ร้ายๆเนี่ยก็กลายเป็นสติสัมปชัญญะเป็น กุศลของเรา เหมือนมารไม่มีบารมีไม่แก่กล้ามารก็คือความรู้สึกต่างมันเกิดขึ้นมาแล้วทำให้เรารู้เท่าทันแล้วก็เอามารนั้นมาเป็น สติสัมปชัญญะ มันมารยิงธนูยิงอาวุธใส่ พระโพธิสัตว์ก่อนตรัสรู้โพธิสัตว์ก็ มันก็มาเป็นดอกไม้บูชาพระโพธิสัตว์นะก่อนที่จะตรัสรู้นะก็พระองค์มีสติรู้เท่าทันความรู้สึกต่างๆความรู้สึกนั้นก็เป็น กำลังให้ ปัญญาที่ไปเห็นไปรู้เท่าทัน แปลงร้ายกลายเป็นดีแปลงอาวุธเป็น หอกเป็นธนูเป็นอะไรแต่แปลงเป็นดอกไม้บูชาพระองค์หมดนะ เราสิ่งเห็นสิ่งดีๆแล้วก็แปลงให้เป็น กุศลให้หมดสิ่งร้ายๆก็เป็นกุศลหมดด้วยการรู้เท่าทันนะ คิดมาเราก็รู้เท่าทันความคิดมันก็ เป็นกำลังให้ปัญญาของเรารู้ เป็นเครื่องมือของสติสัมปชัญญะ แล้วก็สังเกตนะสังเกตให้รู้เท่าทันแล้วก็จะได้ ปัญญาขึ้นมาเรื่อยๆจะเห็นสิ่งที่มันแวบมาอารมณ์จรเกิดดับเร็วเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดามีความดับไป แล้วก็จะเห็นเหมือนโกณฑัญญะเห็นมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งความรู้สึกต่างๆที่จรมาแป๊บเรารู้ตัวทันก็ ตัวขณะที่มันปั๊บเข้ามาแล้วก็เห็นว่ามันเกิดขึ้น พอเรารู้ทันมันก็มีแต่เราเป็นมีสติเกิดขึ้นสิ่งที่มาเมื่อกี้เป็น อดีตสันตติที่ไปเมื่อกี้มันก็ดับไปแล้ว สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นแวบหนึ่งพอรู้ตัวทันสิ่งนั้นก็ดับไปเป็นธรรมดา ถ้าเราเห็นไปทุกสิ่งที่ยังมองไปสิ่งใดสิ่งหนึ่งความรู้สึกใดสิ่งหนึ่งแค่สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแต่จะทำให้เราเข้าถึงธรรมบรรลุธรรมได้ แล้วก็ฝึกไปนะมีโอกาส ไม่ ไม่เหลือเกินกำลังถ้าเราฝึกอย่างดีอย่างตั้งใจอย่างพยายามก็มีโอกาสนะแล้วก็ใส่ใจสังเกตไปเรื่อยๆ